มารู้จักมะพร้าวกันค่ะ มีคนนำมะพร้าวไปทำบุญโรงทาน ไปใช้ในงานล้างป่าช้า และอื่นๆกันอย่างกว้างขวางค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์แค่นั้นเองแต่ที่ไหนได้ มีความหมายมากมายยิ่งนัก ดังนี้ หนึ่ง ทำตนให้เหมือนมะพร้าว มะพร้าวผลไม้ของเทพเทวดา มะพร้าวตกจากที่สูงไม่แตกเพราะมีเปลือกหนาห่อหุ้มไว้ ดุจคนดีมีศีลธรรมแม้คราวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดี มีคนคอยช่วยเหลือเสมอเพราะความดีของตน สอง มะพร้าวมีน้ำได้ด้วยตนเองไม่มีใครตักน้ำใส่ ดุจคนผู้ใฝ่ดีแสวงหาความดีทำดีได้ด้วยตนเอง แต่ก็น้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ สาม มะพร้าวตกในน้ำไม่จมน้ำลอยน้ำได้ดุจคนดีแม้พลาดพลั้งในชีวิต ก็สามารถประคองชีวิตได้ ไม่จมอยู่กับความผิดพลาดนำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้ สี่ มะพร้าวจมดินโคลนที่สกปรกสามารถเติบโตงอกเงยได้ ดั่งคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ำยากลำบากก็ยังสามารถเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีในสังคม ยกฐานะทางสังคมของตนได้ จะเห็นว่าความหมายที่แท้จริงของมะพร้าวนั้นมีหลายประการด้วยกัน สวัสดีค่ะ